สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ เลื่อนไม่มีกำหนด ผู้ว่าแจ้งเลื่อนงานประจำปี 2565 ไม่มีกำหนด วันที่ 10 มกราคม มีรายงานว่าจากสถานการณ์การแพร่กระจายของโควิด-19 ล่าสุดพบผู้ติดโควิด-19 โดยเฉพาะสายพันธุ์โอมิครอน แพร่กระจายเกือบทั้งประเทศ ส่งผลให้นายกฤษ คงเมือง ผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ มีหนังสือที่พพานชช้าง.0018.1/วแหวน 97 ลงวันที่ 10 มกราคม 2565 แจ้งถึงหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ นายอำเภอ นายก อบจ.เพชรบูรณ์ นายกเทศมนตรีเมืองเพชรบูรณ์ นายกเทศมนตรีเมืองหล่มสัก และนายกเทศมนตรีเมืองวิเชียรบุรี เพื่อแจ้งถึงกรณีจังหวัดเพชรบูรณ์ขอเลื่อนการจัดงานมะขามหวาน นครบาลเพชรบูรณ์ ประจำปี 2565 โดยไม่มีกำหนด หนังสือดังกล่าวอ้างถึงประกาศจังหวัดเพชรบูรณ์ลงวันที่ 16 ธันวาคม 2564 เรื่องแต่งตั้งคณะกรรมการจัดงานมะขามหวาน นครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2565 โดยระบุว่าตามที่ทางจังหวัดเพชรบูรณ์กำหนดจัดงานมะขามหวานขึ้นระหว่างวันที่ 4-12 กุมภาพันธ์ 2565 ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดเพชรบูรณ์ โดยจังหวัดเป็นหน่วยงานเลือกในการจัดงานนั้น เนื่องด้วยสถานการณ์ปัจจุบันพบว่าประเทศไทยได้มีผู้ติดโควิด-19 สายพันธุ์โอมิครอนเป็นจำนวนมากเพิ่มขึ้น ซึ่งองค์กรอนามัยโลกประกาศให้เป็นสายพันธุ์ในระดับที่น่ากังวล มีการแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วกว่าสายพันธุ์อื่นๆ โดยมีการแพร่กระจายไปแล้วทั่วโลกประกอบกับคณะกรรมการจังหวัดเพชรบูรณ์ได้มีประกาศเรื่องมาตรการเร่งด่วนในการเฝ้าระวังป้องกันและควบคุมโควิด-19 จังหวัดเพชรบูรณ์ฉบับที่ 40 ให้พิจารณาหลีกเลี่ยงการจัดกิจกรรมที่ส่งผลให้เกิดการรวมกลุ่มหรือเคลื่อนที่ของกลุ่มคนจำนวนมาก ในการนี้จังหวัดเพชรบูรณ์จึงขอเลื่อนการจัดงานมะขามหวาน นครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2565 โดยไม่มีกำหนด อย่างไรก็ตามผู้ว่าเพชรบูรณ์แจ้งเลื่อนงานมะขามหวานปี 2565 ไม่มีกำหนด ป้องกันการแพร่กระจายของโควิด-19 ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ